สวัสดีครับผมวันนี้ทำเมนูแกงปลานิลนะครับทุกคนนี่ปลานิลชิ้นใหญ่ๆชิ้นโตเนี่ยครับทุกคน นี่แกงมีชิ้นใหญ่ๆเลยนะเราจะไม่สับชิ้นแบ่งอีกนะครับ นี่พริกแกงสูตรตะเบิร์นะทุกคนพริกแกงสูตรนี่อร่อยมากๆเลยนะครับกลิ่นหอม สีสามสวยนะทุกคน นี่เราจะใส่มะเขือเทศมาด้วย5ลูกนะครับทุกคน
พริกแกง
มะเขือเทศนี่ก็หั่นชิ้นบางๆนะครับจะได้สุก จะได้แหลกง่ายนะทุกคนเวลาแกงนะมันจะได้ละลายไปกับหม้อแกงเลยนะ ให้เป็นชิ้นประมาณนี้นะทุกคนเราก็ใส่ถ้วยพัดเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็เราจะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคนมันเริ่มแกงแล้วนะใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วก็ใส่พริกแกง ใส่พริกแกงแล้วก็ผัดให้หอมให้กลิ่นฉุนเตะจมูกเลยนะครับทุกคน <laughs> นี่ ผัดให้หอม หอมแล้วก็ใส่มะเขือเทศเลยนะครับทุกคนมะเขือเทศที่เตรียมเอาไว้นะ ใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่ปลานิลชิ้นโตๆเลยนะทุกคนน่ากินมากๆเลยชิ้นใหญ่ชิ้นโตนะทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็น้ำล้างครกนี่ครับทุกคนน้ำล้างครกนี่ก็ไม่ต้องเททิ้งนะทุกคนล้างครกแล้วก็ใส่ถ้วยเอาไว้แล้วก็ใส่หม้อแกงนะครับทุกคน รสชาติอะไรก็มาอยู่ในน้ำได้หมดเลยนะทุกคน คนให้เข้ากันอีกทีนึงนะครับทุกคน เมนูนี้บอกเลยว่าข้าวหมดหม้อแน่นอน แซ่บๆอร่อยคลุกข้าวสวยร้อนๆนะทุกคนเมนูนี้นะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เราปรุงด้วยน้ำปลาก่อนนะครับทุกคนน้ำปลาประมาณ2กระบวยเล็กนะ3กระบวยนะ แล้วก็เกลือป่นนะครับทุกคนใส่น้ำปลาด้วยใส่เกลือป่นมาด้วยนะครับผมปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบนะทุกคน แล้วก็รสดีนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนะน้ำมะขามเปียกนะทุกคนน้ำมะขามเปียกนะครับ บอกเลยเมนูนี้มันจะออก เปรี้ยวๆนิดนึงนะครับทุกคนแต่อร่อยมากๆเลยนะครับ คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ตะไคร้เป็นมัดเลยนะทุกคนดักกลิ่นคาวปลานะ นี่ ปิดฝาไว้ก่อนแป๊บนึงเปิดฝาออกมาดูกลิ่นหอม กลิ่นหอมไปถึงหน้าปากซอยนะทุกคน นี่ ใส่ขั้นตอนสุดท้ายก็ผักชีต้นหอมผักชีฝรั่งนะครับ น่ากินมากๆเลยเมนูนี้นะทุกคนทำง่ายๆลองเอาไปทำดูนะครับนี่ปลานิลก็เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนเดิมมันไม่เละนะทุกคน